ธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติเอาเลยธรรมชาติ
ไหน
ไว้ตัวใด
ว่ารถเคยว่าอู้ ไปทำเย็นทุ่งกล้าเนี่ย
โอ้
ยกมาเมนุ่มเหมือนมันไหม เมต่างจ้องทุ่งมาแล้วเม
อะไรล่ะ
ขนม
ไอ้นู่นไอ้ลานบ่าวนู่นแล้วมันชอบเขาตอมพัดก็ไม่แตกดอกฟ้ามันตั้งนี้เราเสือให้มันเรือมันชอบแต่แล้วมัน ขี้หมูดรวมล้ำนั่นแหละขี้หมูดรวมล้ำเลย
เนยไม่รู้นะแม่ดูดีใจมากเลย
ไม่ มันคงมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่าไปว่ามันแล้วคงมีปัญหาเล็กๆน้อยๆว่าอย่าไปว่ามันเลยว่าคงมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเอาไปให้เขาเลยเอาไปให้ อย่าไม่ต้องนั้น บางทีมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ อะไรล่ะนั่นจะเอาไปนั่น
นั่นน่ะดอก
อ๋อก็ชอบดอกไอ้นั่นเราปลูกต้นไม้
จ้า
ปาโต้ยเลยจะโดนจะไปกดเลื่อนก่อน
ยิ้มเหรอ อ๋อเลยที่ตุ้งลำ
ช่วยโดดช่วยแล้ว อ๋อเดี๋ยวแม่ต้องมาโอ้ที่แม่ต้องแง่รถง่ายแม่
3 โลแกถุง
แล้วเจอปลือแหละปีเท้าเอ็นนี่ปีเท้าเอ็นเจอปลือนะ
จือหน้า
เจอนี่ก็นี่เนอะอ๋อแล้วตั้งปีเคยนัว
ปีเคยปีเล็กปีเล็กปีเคยคนนี้ปีวัฒนะ
คนไหนที่เทรนในลูก
เนี่ยคนเยอะเอง
เออเลยดู
ตำมา
ไหน
คนรูปปัจจุบัน
เนี่ยปัจจุบันเนี่ย คนนี้เนี่ยแกเรียนอยู่เดนูเด็กก็อยู่พ่อกับเอ็นกัน อันนี้ลูกสาวเลย
ลูกสาวเลยเหรอ
ลูกสาวลูกสาว
อ๋อ
เป็นเนี่ยปากมันจะมีนี่ ตอนโตเสียตอนเด็กมันดังนะ
คุณลุงแกเวอยู่เวปักเดียว
บอกว่าแกมันนานเลยแก แอนเนี่ยรู้มันพูดไปว่าเดี๋ยวนั้นมันนี่กันไหนเอ็นเนี่ย เอ็นคนนี้เนี่ย คนนี้เนี่ยเอ็น
นี่ลูก โอ้ปีแกกวดลูกแกวนปีกวดแล้วซึ่งน้องเนี่ยแกวนก้อนมันแกวนเอง คือคนนี้น้องอยู่เตนู่นอยู่เตลำต้วน นี่ลูกเจ้าปีเลยคุณแต่งงานไหมจ๊ะ ไม่แต่อยู่เนี่ยคน อยู่มัน
ไปยิบมาเหรอ ทอดดูแล้วแหละ แม่ได้นัดเหรอ ยาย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 เอาถุงมานี่กันนะ
คนร้อยจะปั๊มมัน
ฮีดไม่พือ
เอาร้อยเลยติด
นู้ลุงแน่แต่นู้ดอกมันนู้
ไงอ๋อโรยนั่น
หาอย่างบ้านเราไม่มี
อ๋อโรย
ฟังเลยมาตอนเลยลุง
ได้เลยแล้วเหงาเขาก็มาก่อนแล้วไปกอบเจ้าแน่ก่อนไปทำโปรกนั่นอื่นนั่นแหละ
เป็นแถวนี่ใช่
อยากกดของเขาหมดแรง
โอ้ไปเลย
มันกว่าไปขยายพันธุ์หน่อยแล้ว
ไม่แตก
มันแตกน้อก็ลาเอ้ย
แม่ปือให้ไปแจ้งคน
แตกน้อยอย่าไปกดเขามากเล่นดูเขา ต้นอะไรเจอแบบนี้
ไม่ใช่รู้จักนี่ค่ะนะ
เดี๋ยวไปมัน
ไม่ได้กันเดียว
เอา ซื้อเลยอ๋อเลยไม้ต้องโตไปไม่นั่นเดี๋ยว
จบก็ไปปลูกที่บ้านกันไปปลูกที่บ้าน เป็นในนี้ค่ะมันไม่ได้พันไหนก็มันต้องมันช่วยค่ะ คนมันเยอะๆอ่ะ
อ๋อ
มันเยอะๆแต่ที่มันช่วยอ่ะ
ใช่
นี่ก็เล็กๆด้วยค่ะเนี้ย เอาไปปลูกก็ช่วยกันนะคะ
ได้เลยแล้วอยากเป็นกันมาปลูกนั้นมัน
ไปปลูกก็ช่วยกันได้ด้วยมันก็เล็ก
ตอนอะไรเจอล่ะนั้น แต่โบนี่กดกันนั้นตอนอะไร
บันไดตะวัน
ไหน
บันไดตะวัน
บันไดสวรรค์ อ๋อ
บันไดตะวันจ้า
บันไดสวรรค์
ไอ้นั่นเนื้ออะไรนะคือแบบต้นเดียวกันนะ
เดี๋ยวไหน ขนมตอนกล้วย
ไอ้นี่ เกณฑ์จะดึงแล้วนะ
เอาได้ลามนะ
ครับไอ้นี่ดอกมันจะเป็นกาบโอ้ย ยาว
บ้านเราไม่รู้พวกคิดไม้ตะวันนะ
ติด
เอาเลยเอาขึ้น
อันนี้ดอกมันยาวพอดีไง
อ๋อดอกยาว
กับดอกขึ้นเลยถึงเรื่องดอกปั๊บถึงไปโอ้ยมันนี่
อ๋อ
ก็เรียกเลยเรียกว่าเป็นบันไดตะวันเรียก
หอมไดตะวันนะแล้วต้นนัวต้นแรกเดียวเนี่ย
ไอ้นุ่มเป็นกล้วยดอก
อ๋อเนี่ยจะออกของก็หมดเลย โบนี่ ได้แล้วเนี่ยจะให้กัน
โลกไม่ต้องใหม่โลกนี่โลก
อ่ะนี่โบนี่มาอุกเอานี่กันนั่นนี่
โอ้ ฮะ โให้ใช้ค้างเลยไม่ต้องไปนั่นเลยดิ
โอ้ย
นี่มาอุกก็นี่แหละปะนี่นี่
โอ้ยสวยเลยนี่
เอาไปต้องหลุดจากกันนี่ตอนอะไร
เสียดายอยากปักบันหน้ากัน
แม่เพื่อนเรามารถกระบะนึง
เราว่าเซฟที่เซฟที่เนี่ย
ไอ้นี่น่าจะว่าใครก็ อะไรมา ไอ้นี่จะว่าโป้ยเป็นเนี่ยว่าอีแดงก็เป็นเดียวว่าแดงโป้ยไม่ตีละ
นี่ประเภทที่บ้านวานพี่นะวานที่ไม่มีดอกกันนะ อะไร หลายอย่างเนี่ยบางทีแม่ว่าแม่
ลูกลังบ้านก็แวะ
หน้าบอน
จ้า
หน้าบอน
หมวดการทางนาบอน
นี่แกตั้งนานเลยนี่นะ
แก้วแสนนี่มันต้องเรียก
จ้าไอ้นี่เยอะเเยอะ
แน่นนะ
แก้วแสนนั่นแหละจ้ะ
ว่ากันทางหน้าบอน
ตำบล
สองชนิดนั้นมีขาวกับ
แล้วก็เลยผิดนั้น
ไปเลยกันได้ไหมน้องบอกแป๊ก
ตอนนี้นะนี่
น้องปลามาไหมเนี่ย
ไม่
เอาไปเอาไว้ ไม่เอาอะไรไปเลย
นอนแน่น
ที่ไม่เอาต้องเอาน้อง เอาปลาเออ ไป เอาปลามาที่น้อง ไม่เอา
รักมันลึกกัน
ละเลิกว่า
อ๋อมันติดกับกัน
เอาลูกมานั่งกันแต่เวงนุ่มไปได้นึง
เอาดูเนี่ยจะย้อนปะนั่นแล้วเนี่ยจะย้อน
เอามาซะน้อง
ได้แล้วเนี่ยมากไปแล้วนะครับ
เออเอามากันได้ไปเล็กแอนไปละแอนเอามานักกิ้งเลยนะ ชอบกิ้งเพื่อแกไปปั้นกัน
ชอบแบบนี้
ไอ้นี่มันติด จะบอกข้อมันกระติด
อ๋อว่าแกไปถึงโลกกระเทียม งอวัดของปลามัน
มาอุกก็เลยบันนี่ อุกอุกอุก
ไอ้เหี้ยมันยกคอนี่
ยกไปเลย
ไปถึงไหนปั้นกัน
เลยก็ไหวกาบานเรื่องมั่งเลยเราไหวก็เอาตะตรงตันพ่อ
ไม่กุ้งยงนี่เลย
นัวมีตอนนั้นเลย
พวกนี้เอาเล่นก็
เดี๋ยวต้องไปตุ้มโป๊ก
แต่ชี้ได้ยินก่อนแต่ไปเลย
ชี้ไหว
ชี้ไหว
ชี้ไหวชี้ไหวใช้กระทัง
กินน้ำกองก่อน
เป็นน้องคมก่อนแล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล็กใจเพื่อนควักแหว ไหวได้เพไล่ละ
มันมีตัว
นั่นไม่ปลาบอยตั้งนานเล่น
ไม่
ตัวผู้ตัวเมียนี่
โอ้นั้น เมียตัวผู้
ปลาตั้งนานเล่น
มีตัวผู้ตัวเมียกันเดี๋ยวนี้
แน่นนะ
เอาอยู่แห่งเดียวกันเลยนี่
กับไอ้ตัวเมียมันจะติดก้อน
มันก้อนรือมา
เป็นเจ้าว่า
เจอมาร่องทางนี่มันมาโอ้มา
อ๋อนี่ปนกันมาตัวผู้ตัวเมียนี่แห่งเดียวกันนะ
ค่ะ
โอ้เล่นหลากมันแน่นนะ
ละเน่นงัวปลามาเร็วเลยตั้งนานในใจมันเอาปลา
ไม่ได้ยิน
เอาไปเลย
ได้เลย
แบ่งปันกันเนอะ
ได้เลยค่ะได้เลย
แบ่งปันอกนี่มาอกเอานี่
เดี๋ยวนะป่าเวไปเที่ยวบ้านหน้าเรา เดี๋ยวเวลานามานะได้ดู
ก็ไปแต่หลังก็ไปแต่หลังเจ้าหลัง
แบบนี้ตัวเดียวบ้าน
ฮะบ้าน
บ้านหน้าบ้านเหรอ
นี่เลยนี่ของชอบเลยนี่
ของจบเลือดอ่ะ
ไอ้นั่นเดียวของลุงเด็ก เปิดไฟของมันในไอ้ทางนี้เราเลือนทางนั้นหน่อยโปะนู่นแล้ว
ตุ้งมาตุ้งตุ้งกังเลยตุ้งกังสีทองก้อนเดียวนี่
แป๊บเดียวกันตรงนั่นแหละจะพกอยู่นะ
เอานี่เอานี่เลย
เดี๋ยวก็บ้านหน้าบ้านเลยคนในดู
กันนี้เจออะไรกันนี้เจอหน้า
ชื่อวัฒนาค่ะ
วัฒนา แต่ปกติอยู่ไหนอยู่นี่เลย
ค่ะอยู่รังค่ะที่ อินทรทัต อินทรทัต
ผมอยู่ตรังเหรอ
ค่ะแต่ว่าก่อนเนี่ยมาไปมากับที่นี่ค่ะ
อ๋อ
บ้านแม่ซึ่งเนี่ยตัวเดียวนะ ไอ้แม่บ้านน้ำบอกว่าบ้านแป๊บเดียวนี่300 เมตรตรงนี้ค่ะ
อ๋อนั่นเด้อ
ค่ะเพื่อเวลานาวันที่รังได้เลย
อ๋อได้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 
ยีล็อกอะไรนี่ล็อกตุ๊กตาเลย
ร้อยไม้ร้อย
แต่นู่นไม่ค่อยมีเเนี่ยดับ
แกนะแล้วแกไอ้ผู้ของเรียนลงไปเลย
ไม่พี่เลยเลย
แต่แรกก็ไม่สร้าง
นั่นแกมาแหวที่นั่นเลยว่า
แต่แรกก็ไม่สร้างอันนี้ที่เลยนะ แต่แรกก็ไม่สร้างอันนี้ที่เลยนะ
ตอนนั้น
ไม่สร้างที่เลย
โอ้เรา ไม่ที่เหมือน
ไม่มันก็มาสร้างที่หลังดอก
นี่มันกันทางเลย
สร้างนี่20 ปีได้เลยไหมตั้งเรือเลยนะ
ประมาณนั้น
ตั้งแหลกนู่นเลย ได้เดินได้ใจไป ที่แล้วเราตัดแล้วเดี๋ยว
นี่ก็ไอ้ อนุมานนี่พอตอนใหญ่ถึงพอลูกแตก เป็นหรือมัด
นั่น
มันจะผ่าน
ทำงานไรเลยอ่ะหลวงเบา แล้วก็
ผมตัดยางนะครับผม
ไม่โดนหลวงเบาก็โดน
โอ้ หลวงเบามันอยู่นี่ไปอยู่ต่ำตีนู้นอยู่
ที่ไหน
อยู่ตั้งต้นมัน
ข้าวมันไปยางนี่กับยางผักบ้านเรา น้ำยางเลยที่บ้านเนี่ย
ทีนี้เลยอยู่ตอนนี้แต่ว่า60เนี่ยลงแล้ว กับ60ตัวนี้ลงด้วย
เหมือนกันขนาดบ้านเราก็ได้70เดียว นี่ลงลาซะ
อันน้องอะไรวันนี้อยู่ตรงกลางไม่กันไปกัน
น้องอย่างไร นี่เดี๋ยวนี่บ้านแบงค์เรียกตีแต่ไหนได้ลืมไปเลย
มันตีนึงเอา
นึงเอา
มู่ไม่มีจับไหม
นึงเอา
มู่เกา
นี่ลงไปแล้ว
ตำบลแก้วแสนอำเภอนาวน
ปัตตานีได้ลงไปมากมายอ่ะ
ไม่กันได้ไปที่บอกว่าปีอยู่นู้นเขาจะได้ไปไปเที่ยว
ไม่ไปอะไรปัดผือ
ไม่ รอที่นู้นไม่จะเคยไปเที่ยวที่
โจรเพี้ยมจะไร
เพราะว่านี่จุดในที่ตรงกลางนี่น้องอยู่กันในอยู่ที่ซอยปานิชใน ตรงนั้นหน้าสามแยกสำโรงซอยปานิชในซอยปานิช ไอ้หูที่จอยจงที่ว่า ดึงต้นดอกไฟแต่ ไม่ตรงข้ามเลี้ยวใจเก้าจ้อย
เออ
อัน ตรงไหนตรงละ
ขายมังแล้ว เราเลี้ยงกับชาวบ้านมากไรเลยเวมา
ดอกมันดอกหัวเลยนะ
นั่นเลย
ไอ้นั่นมัน
เที่มันหัวนั่นมันเป็นเทียบนั่นเป็นปนันจะเนาะ
เรียกกล้วยเลยเหรอ
นี่ก็เรียกกล้วยดอก แต่ไอ้ตัวนี้ยังเขาเรียกเป็น เป็นตะวัน
อ๋อ มันทุกกันได้ไหมนั่นน่ะทุกกัน
ครับมัน มาขนาดนี้เนี่ยมันเลยสวยงาม
ลด
ครับ
โอ้นั่นแล้วเห็นมันแปลกเผื่อนเห็นมันจุดฉี่กล้วย
บ้านเรามันลง
มันมีแบบนู้นแบบแต่ว่าผมไม่ได้มาปลูกกัน
ปลีบ้านเรามันลง
ปลีก็มันสีม่วง ผมไม่ได้มาปลูกกัน
สวยเลย
แต่ป่านนี้มันมีช่องชนิด ไอ้ชนิดสั้นกับชนิดยาวไอ้นี่ชนิดยาวเลย
นั่นแล้วเราไปปลูกเลยหวัง
นั่นแหละเลย
เป็นแถวเป็นแถวไปสวยเลย
แต่คนแต่บ้านเนี่ยคนตั้นระไมใช่ไหมบ้านจริงแล้วจะตั้นระไมใช่ไหม
มันเหมือนต้น ยาวๆไปนี้ต้องตัดก่อนมันก็แตกมาที่
ตัดก่อนใช่ไหมตัดยอดมันเนาะ
กับเหมือนกล้วยบ้านเราเนี่ยมันเหมือนกล้วยบ้านเราเนี่ยพอเราตัดตอนแล้วเนี่ยมันเด็กไปขึ้นมาไม่กี่มัน ก็มาชุ่ม
ไอ้มันอยากมาติดก่อนนี้นะ
เออ
ตอนนั้นช่วยกันว่า ชุ่มดีเย็นดี
ตีคนตรงนี้จะหมดเลย
เต็มหมด
ใบมันรุดก็ไม่พืชใช่ไหมนี่
ตีคนมันผมปลูกเลยเนี่ยอยู่ในนี่พี่
ใบมันรุดก็ไม่ปือปีหวายอย่างน้อม
ไม่เปลือกใบลูกไม่เปลือก ของแค่นี้มันเปลี่ยนต่างกล้วยดอกต่างไอ้บันไดตะวันนี่ตรงนี้
บันไดสวรรค์ก็อย่าง
อันนี้ไม่ก่อนที่ถึงเหล็กนู่นนะ
ไอ้บันไดตะวันแรง
บันไดสวรรค์อ๋อ เป็นบันไดจริง
กับมันอยู่ไม่ว่าเป็นโฉปะเนี่ยนะไอ้นี่มันจะมีกาบดอกตรงนี้ขึ้นมาตัวนี้สลับกันอยู่สลับกัน
ถ้าไม่ดวงดีมาไม่รู้
ต้องเบอร์และเบอร์และเบอร์
บันไดสวรรค์
คนเหล็ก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  เราละลืมคนเล็กคนเล็กแป้นเจอย่าแป้นเจอย่า
หน้า
เนี่ยหน้า
แต่ในเรื่องที่หมานี่ทีนี้ว่ากันตั้งเลยค่ะ
นั่นไล่ปีแล้วนี่เรามันมาปากมาอ๋อว่ามากันในที่หนึ่ง
กลับมา
ไอ้มาที่ไหนมาที่ไงมา
เหมือนมาปิกอัพเหมือนเราวะ
ใช่
มาปิกอัพเหมือน แล้วผมเห็นนะยังจำได้ดี
จำได้
ใจจะมาเยี่ยมไหมแล้วมาแต่กรุงเทพ
รู้ว่าน้องบอกอย่างนั้นที่ว่าลุงนี่โตไปเหมือนเราวะ
ไม่มีปัญหาที่โดย ก็ปิดไอ้นั้น มีปัญหาอย่างนึงเรามีปัญหาเราก็หยุดใช่เลยใช่ไหมก็ไม่ได้นั่นจ้ะหยุดกันมีปัญญาอย่าไปต่อติดมาก
ไม่ต้องพูดแล้ว
อะไรติดบนนั้นเท่าไหร่ ใกล้ละ แกยกขึ้น แต่พม่าแกยกขึ้นแลนบอกไม่ต้องกลัว ก็เล่นยกขึ้นเล่นไปปักเดียวมาไม่ต้องกลัวนี่เรามา
ถึงแกมาถามเรียกว่าบ้านในใกล้คล้องเลยมันก็ใกล้โคกนานเลยเลยใกล้เด็กก็ไม่ลุงมาเลยเกี่ยวเด็กน้องเนี่ย กี่ปีได้หลายปี
หลายปีเลยก็เด็กไม่ก้มทางนี่ไม่รังที่อะไร
ทางนี้ไม่ที่แต่ว่าก็ยังใกล้อยู่กันนะ แม่แกอยู่บ้านเลยถึงแกใกล้ให้น้อง
แล้วนี่ไม่ไกลเนาะ
โค้งเลยเดี๋ยวใกล้อยู่เหมือนเดิมจ้ะ ว่าใกล้อยู่เหมือนเดิม นั่นเราแกทนยาปล่อยมันแน่ถึงแกยกขึ้นไปเองมา
ยกแกยกขึ้นไปปักเดียวแกตกใจ
เอ๊ะหยดย้ายบ้านรามด้วย
ไอ้นู่นก็พอได้เหมือนกันแล้วจะย้ายออกต่างปีน ไปได้แหละไป
ไม่เอาอะไรบอกนี่คือ
เดี๋ยวก็ถอนตอนเดี๋ยวก็ถอน ไปเดี๋ยวก็ถอนตอนยางนู่นเลย
ไปแล้ว
ขอให้ไปบ้านเขาเรา
มายืมตั้งมาเอา ไป
วันที่ดูมาสองคน
แล้วไปหน้าใหญ่เนาะ
สวัสดีเนาะกลับแล้ว
แล้วไปหน้า